ใครอยากลิ้มลองความอร่อยพร้อมเมนูพิเศษสุดน่ากินจากทาคูมิอายิตามเจมาเลยค่ะ เมนูและร้านอาหารวันนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆ ใครที่อยากกินเมนูพิเศษต้องห้ามพลาดค่ะ กับร้านอ้วนนะบุฟเฟ่หม่าล่า แถวย่านบรรทัดทอง ที่ตกแต่งสไตล์จีนสีแดงโดดเด่น หาง่ายมากๆ ราคาบุฟเฟ่หม่าล่าที่นี่เริ่มที่ 299 บาท ลายเมนูอาหารมีครบทั้งหมู ซีฟู้ด ลูกชิ้น เส้นบะหมี่ต่างๆ ผักนานาชนิด แต่เมนูพิเศษของเราอยู่ที่เซ็ต 499 และ 699 นอกจากความอลังการที่เพิ่มขึ้นแล้ว ยังมีเมนูพิเศษที่ร้านอ้วนนะ collab กับทาคูมิอายิถึง 2 เมนูด้วยกัน เมนูแรกข้าวหน้าหมูกรอบชาชู ซอสทาคูมิ หมูกรอบหมักด้วยทาคูมิโชยุญี่ปุ่น กรอบนอกนุ่มใน และอีกเมนูคือข้าวหน้าหมูย่างชาชู ซอสทาคูมิ หมูชาชูและทาคูมิอายิ ซอสเทริยากิ ที่ top ลงบนชิ้นหมูฉ่ำๆก่อนย่างด้วยไฟ จนได้กลิ่นหอมที่ยั่วน้ำลาย รสชาติอร่อยกลมกล่อมและลงตัวมากๆ เป็น 2 เมนูข้าวสไตล์ไทยเอเชียนที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มหม่าล่าอ้วนนะ x ทาคุมิสูตรพิเศษ ที่มาคู่กันในเซ็ต ความเผ็ดลิ้นชาของหม่าล่า บวกกับรสชาติหวานเค็มของทาคุมิอายิโชยุ บอกเลยว่าลงตัวสุดๆ ยิ่งกินกับข้าวที่เสิร์ฟก็ยิ่งฟิน เมนูนี้จะเสิร์ฟเพียง 40 เซตต่อวันเท่านั้นนะเธอ ต้องรีบมาลองกัน ส่วนใครอยากพิสูจน์ความอร่อยของน้ำจิ้มหม่าล่าอ้วนนะ x ทาคุมิ ทางร้านจัดบาร์น้ำจิ้มไว้ให้ตักเพิ่มด้วยนะ ไม่ว่าจะทานบุฟเฟ่ต์ราคาเท่าไหร่ก็ตักไปเพิ่มความฟินกันได้เลย จะจิ้มกับหมูหรือเนื้อก็อร่อย จัดว่าเด็ดมาก และตอนนี้ทาคุมิอายิเขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยนะ เพียงสั่งเมนูพิเศษทาคุมิอายิที่ร้านอ้วนนะ สาขาบรรทัดทองรามอินทราหรือพัฒนาการก็รับไปเลยทาคุมิอายิโชยุญี่ปุ่น ขนาด 200 มิลลิลิตรกลับบ้านไปเหยาะจิ้มหรือใช้ปรุงอาหารอะไรก็อร่อยกลมกล่อมเข้มหวานลงตัวแน่นอน และพิเศษเฉพาะร้านอ้วนนะสาขาบรรทัดทองเท่านั้น ใครที่ถ่ายรูปเช็คอินที่ร้านติดแฮชแท็กทาคุมิข้าวหน้าไหนก็อร่อย โพสต์แบบสาธารณะลงโซเชียลมีเดียใดก็ได้ รับฟรีผ้าเช็ดอเนกประสงค์จากทาคุมิ Limited Edition ที่ออกแบบโดย illustrator ชื่อดังอย่างวีพุทเอสุดน่ารัก กระซิบว่ามี 3 สี 3 ลายให้สะสมด้วยนะ รีบหน่อย มีจำนวนจำกัดเพียง 500 ผืนเท่านั้น มาเลยค่ะ แคมเปญนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน พศ 2566 ถึง 15 กุมภาพันธ์ พศ 2567 ที่ร้านอ้วนนะบุฟเฟ่หมาล่า สาขาบรรทัดทองนะคะ